สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card ฉบับสั้นนะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าเขาส่องคุณไหมส่องทำไมนะคะ แล้วถ้าไม่ส่องอ่ะทำไมไม่ส่องเดี๋ยวเค้กลองอ่านไพ่ให้นะคะ มีการ์ด3ใบเป็นตัวแทนไพ่3กองนะคะ กองที่ 1 เริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอคือใบนี้กองที่ 1 The World นะคะ กองที่ 2 8 เหรียญ กองที่ 3 The Tower นะคะ 1 2 3 เลือกได้เลยค่ะติ๊กตอกติ๊กตอกเริ่มเลยนะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองที่ 1 หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มีนกรกฎนะคะ เมษสิงห์ ธนู เมถุน ประมาณนี้ เขาส่องคุณไหมส่องค่ะ ส่องค่ะ แล้วก็ถามว่า ส่องทำไม <laughs> ส่องชอบส่องจริงๆส่องตลอดเวลาเลยด้วย บางทีบางคนเขาส่องแบบที่ไม่ให้คุณรู้ด้วยนะคะ อาจจะให้คนอื่นมาส่องหรือว่าใช้ account หลุม หมายถึงว่าใช้ account ปลอมหรืออะไรเงี้ยส่องถ้าคุณเปิดโพสต์สาธารณะเขาเห็นหมดอ่านหมดนะคะ ถามว่าส่องทำไมก็ตรงๆเขาชอบคุณแล้วก็มีความสนใจในตัวคุณมากๆนะคะ เขาเก็บข้อมูลเกี่ยวกับคุณเยอะนะ คนคนนี้เป็นคนที่รักคนยากแต่ถ้าได้สนใจใครแล้วอ่ะ จะสนใจแบบสุดๆ แล้วเป็นคนที่มี mindset ในเชิงที่ว่าอยากได้ต้องได้ เป็นคนแบบนี้เลยนะคะ ก็ต้องรอดูแหละว่าเขาจะแสดงออกแค่ไหน เครู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะมีการติดต่อสื่อสารหรือว่าพูดคุยกันอยู่แล้ว อย่างน้อยเขาต้องกดไลค์ให้คุณเห็นแหละ ประมาณนี้นะคะ เขาชอบคุณจริงๆนะ เคพูดเลย แล้วเขาเก็บข้อมูลเกี่ยวกับคุณด้วย ดีไม่ดีเขาแอบไปดูด้วยว่าแฟนเก่าคุณคือใคร หรือคุณคุยกับใครมาก่อนหน้านี้นะคะ โอเค ประมาณนี้ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองที่2หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เค้กมองว่าน่าจะเป็นมังกรกันนะคะ ตุลเมถุน กุมนะคะ ธนูนะคะ ไหนดูซิ ถามว่าเขาส่องคุณไหม เค้กมองว่า 1 เขาไม่ได้ส่อง 2 ส่องไม่ได้ นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะปิด private หรือเปล่า แล้วก็ 3 คือต้องบอกว่าเหตุผลที่เขาเลือกไม่ส่องอ่ะ เพราะเขาอยากลืมคุณ คนคนนี้คิดถึงคุณตลอด แต่ในความคิดถึงนั้นน่ะ เขาก็บอกตัวเองว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขา มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันคงไม่ได้พัฒนาหรอก มันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย คือเหมือนกับบอกตัวเองว่ายอมแพ้เถอะในความสัมพันธ์เนี้ย อย่าส่อง อย่าดู อย่าอยากรู้เรื่องชีวิตของคุณเลยอะไรประมาณเนี้ย แต่ ไม่เคยลืมคุณเลยอะ คิดถึงตลอด แต่เหมือนส่องไม่ได้ แล้วก็พยายามไม่ส่อง พยายามไม่รับรู้อะค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาอะมันเป็นไปไม่ได้ อันนี้ตามไพ่นะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ไปต่อกับเพื่อนที่เลือกกองสุดท้ายหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเค้กมองว่าเป็นพฤษภหรือว่ากันนะคะ เมษสิงห์ธนูพฤษภกันนะคะ ก็ถ้าถามว่าเขาส่องคุณไหม <laughs> เค้กมีความรู้สึกว่า พูดไงดี ไม่ส่องไม่ได้ แต่อยากรู้ไหม อยากรู้ แต่พยายามบังคับตัวเองว่าไม่เอาไม่ต้องรู้ แต่ถึงจะบังคับตัวเองยังไง ก็มีคนเอารูปเอาเรื่องของคุณมาเล่ามาบอกให้ฟังอยู่ดี ถามว่าส่องเองไหม เค้กรู้สึกว่าเขาอะพยายามบอกตัวเองว่า ไม่เอาไม่ดูไม่ส่อง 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 เหมือนท่องอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เหมือนไม่ได้เข้าไปดูนะ แต่ก็มีคนมาบอกเขาอยู่ดีอะ ว่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณบ้าง หรืออยู่ดีมีข่าวดีนะหรืออะไรเงี้ย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาอะ มันเหมือนกับคุณกับเขาอะเลิกกันไปแล้ว หรือเลิกคุยกันไปแล้ว หรือคุณ move on ไปแล้วในสายตาเขาอะนะ ในความคิดเขาอะ เขาก็เลยรู้สึกว่างั้นเขาก็ไม่ควรที่จะยุ่งกับคุณอีก ในเมื่อความสัมพันธ์มันเงียบไปแล้วนี่ มันจบไปแล้วนี่ อะไรเงี้ย เขาไม่ควรจะยุ่งกับคุณอีก แล้วก็เขาไม่อยากเจ็บอะ โอ๊ย รู้สึกเหมือนนึกถึงเด็กน้อยนะ เด็กน้อยผู้ชายที่ของเล่นพังอะ แล้วนั่งกอดของเล่นตัวเองอยู่ แล้วเป็นของเล่นที่รักมากอะ ความรู้สึกนั้นเลยอะ ที่แบบไม่เอาไม่อยากรู้ไม่อยากส่อง ถ้าส่องจะต้องร้องไห้คิดถึงแน่ๆเลย แล้วก็เพื่อนก็มาแบบเนี่ยเราไปเจอคนนั้นมา แล้วมีคนมาบอกอะ ประมาณนั้นนะคะ เค้กไม่รู้เค้กตอบคำถามตามหัวข้อเราไหม แต่ว่านี่คือสิ่งที่เค้กบอกได้จากไพ่อะนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย